สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าวันแรกหรือวันเริ่มต้นของสัปดาห์ในปฏิทินของ Google อันนี้มันสามารถตั้งค่าได้เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างระบบปฏิบัติการ Android เก้า กับ Android สิบสาม ซึ่งเป็นของใหม่ของเก่า ต่างกันยังไง เออ แล้วเรา มันเป็นยังไงวันแรกก่อนดีกว่า <laughs> มันวันแรก วันแรกของสัปดาห์คืออะไร เอาไปดูปฏิทินดีกว่าป่ะ เข้าไปดูปฏิทินเนี่ยนะ ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นปฏิทินเราวันแรกของสัปดาห์เนี่ยมันมักจะเป็นวันอาทิตย์ ไม่ว่าจะไปปฏิทินไหนผมก็เห็นแบบนี้นะ น้อยมากที่จะที่จะเป็นวันอื่นนะเออ แต่อันเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนได้อ่าให้วันแรกเนี่ยมันเป็นวันอื่นได้ อันนี้เนี่ยเราอยู่ในระบบปฏิบัติการ Android เก้า ดูซิว่ามันตั้งอะไรได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสามการตั้งตรงไหน เราก็ไปที่ฟันเฟืองมุมขวาด้านล่าง ตรงนี้มันมีเรื่องการตั้งค่ากดลงไป เราจะเห็นคำว่า วันแรกของสัปดาห์อยู่ตรงนี้ กดลงไปปั๊บเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกเป็นวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เอามันครบทุกวันเลยเอาพูดก็พูดเถอะอายองสมมุติก็ได้อะ มันจะมีไหมปฏิทินที่ไหนมันขึ้นไปวันพุธเนี่ยนะอาเม แล้วกดย้อนออกมาอ่าแล้วกดเข้าไปใหม่ เราก็จะเห็นว่าปฏิทินเนี่ยมันเริ่มต้นที่วันพุธ แล้วมันก็มาหยุดเสาร์อาทิตย์กันตรงกลาง เออพี่เออไม่ไม่รู้สิอ่าอ่าพี่อาจจะสะดวกอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมใครจะไปรู้ใช่ไหมอันนี้มันแล้วแต่ชอบเลย เคยเห็นปฏิทินที่ไหนเป็นแบบนี้ไหมไม่รู้ไม่ไม่มีนะแต่ว่าผมไม่เคยเห็นนะแต่ว่ามันสามารถทำได้ ในระบบปฏิบัติการ Android เก้าเอออันเนี้ยเราสามารถเลื่อนได้นะก็เข้ามาที่มุมเหมือนเดิมไปที่วันแรกของสัปดาห์เอาเราลองเปลี่ยนไปเป็นวันวันวันไหนดีอะเอาเป็นวันวันจันทร์ก็ได้วันจันทร์นะเพราะถ้าเป็นวันจันทร์เราเริ่มงานวันจันทร์เราก็อยากรู้วันสุดท้ายของการวันหยุดก็คือช่วงมันควรจะอยู่ช่วงท้ายถูกไหมอ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่า ทำงานมาห้าวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดสองวันซึ่งเป็นช่วงท้ายเออมันดูอย่างนี้มันดูเข้าท่าอะไรอย่างเงี้ยนะเท่าที่เคยเห็นปฏิทินบางบางอันมันเป็นอย่างนี้เออนะ มันก็สะดวกดีอันนี้ในระบบปฏิบัติการ Android เก้า แล้วเราก็ลองมาดูในระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ดูบ้างว่ามันสามารถตั้งค่าให้วันเริ่มต้นของสัปดาห์มันเป็นวันไหนซึ่งปกติมันก็เป็นวันอาทิตย์อ้าวหายไปไหน อ๋อนี่วันสัปดาห์เดียวนะ <laughs> มันเป็นวันจันทร์ผมไปตั้งไว้แง่เลยเนี่ย มันก็ไม่ก็เป็นวันอาทิตย์เอาช่างมันเถอะไปเราไปเราไปตั้งค่าตรงไหน เราก็ไปที่ขีดสามขีดมุมบนด้านซ้ายโอเคนะมันมันไม่เหมือนกันในเรื่องตั้งค่าเนี่ยนะพี่นะแล้วเลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนพี่นี่แล้วเราก็ไปเห็นคำว่าการตั้งค่าอยู่ตรงนี้นี่กดลงไป แล้วเราก็ไปเลือกตรงคำว่าทั่วไปนี่กดลงไปมันไปลึกกว่าผมมีความรู้สึกมันยุ่งยากเพิ่มขึ้นไหมไม่รู้สินะ มันไม่รู้อาช่างมันเถอะเราก็จะเห็นเนี่ยอ่าวันเริ่มต้นของสัปดาห์อันเนี้ยผมมาตั้งไว้เป็นวันจันทร์มันเลยเป็นวันจันทร์ซึ่งปกติเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์เออช่างมันเถอะ กดลงมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเขามีวันให้คุณเลือกแค่วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์แค่นั้น เขาคงทำปฏิทินในระบบปฏิบัติการ Android เก้า แล้วไม่เห็นมีใครใช้วันอื่นเลยมันมีใช้อยู่แค่นี้เอง <laughs> มันก็เลยตัดออกมั้งไม่รู้มันเห็นอยู่แค่นี้เออในใน Android สิบสามกันกลับน้อยลงนะสำหรับเรื่องนี้ เออ เป็นวันจันทร์เหมือนเดิมอ่ะลองลองเป็นวันเสาร์ให้ดูกันแล้วกันอ่ะเป็นวันเสาร์จึ๊กเออแล้วเราลองลองย้อนออกไป ย้อนออกไป อ่ามันก็จะเริ่มต้นเป็นวันเสาร์นะพี่นะอ่านี่เป็นวันเสาร์ให้พี่ดูเลย แล้วก็มันเป็นอ่ามันมันก็มันก็เห็นประเด็นอีกแบบหนึ่งก็คือวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่ในช่วงต้นถูกไหมอ่าแล้วช่วงสุดท้ายก็คือวันที่เราทำงานห้าวัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออบางคนบอกผมไม่ได้อยู่วัน วันเสาร์นี่หว่าอ่าไม่หยุดวันเสาร์พี่ก็ไปเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์เหมือนเดิมก็แล้วกัน ก็ไปเปลี่ยนให้เป็นเหมือนเดิมอ่าเข้ามาในการตั้งค่านี่แล้วก็ทั่วไปนะพี่นะอ่าเหมือนเดิมกดลงไปแล้วก็ไปเลือกวันแรกของสัปดาห์อ้าวเราก็เลือกเป็นวันอาทิตย์ซะให้เหมือนปฏิทินทั่วไปจบ อ่าเวลาย้อนออกมากึ๊กจึ๊กโอเคมันก็จะกลายเป็นวันอาทิตย์ก็คือวันหยุดวันนี้นอกนั้นวันทำงานหกวันอะไรประมาณอย่างนั้นนะอ่าอันนี้ก็เอามาฝากกันมันสามารถเล่นได้ตั้งค่าได้ก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้แหละเผื่อใครอยากจะตั้งสนุกดีแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ